สวัสดีครับพี่น้อง ข้ามายำบังลั่นคือเขาครับมือนี่ ใส่ไป โซ่สองบังครับพี่น้อง เจ้าของโซ่สองนี่แหละ เอามายำมาดูน้ำกันพี่น้อง ว่าสิมีโตบ่มือนี่ ใส่ไปเป็นเปลี่ยนทั้งทีเลยครับบัง เอาลองเบิ่งพี่น้องมันสิมีโตบ่ คือบ่ บ่มีครับพี่น้องบังแรก โอ้ยบังแรกเขากับฟ้าวเลยบัด ใส่ไปสามบังครับซาเนี่ย บังแรกกับฟ้าวเลยพี่น้อง บรรยากาศ หกโมงเช้าๆ เอาไปนี่ก่อน บังแรกคือฟ้าวแล้วเนาะพี่ เอ้า รุ่นเหมือนกันพี่น้อง แต่ว่าหมองนี้มันสั้นดิ เดี๋ยวพยายามล้างในไปก่อน นะครับบรรยากาศ ใส่ไปนี้ บังหนึ่งครับซาเนี่ย เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนพี่น้อง เอาข้างในออกมาก่อนครับ โอ้ปลามัน ครับเอาล้างในมาก่อนพี่น้อง หมดแล้วครับเห็นแวบๆอยู่คน หกหกดูพี่น้อง <laughs> เอ้า มาเด้อปูเด้อ อ้าวคุณลุงคุณลุงแล้วพี่น้อง มันมาแล้วมันมาแล้ว เออสิดูเว้ย โอ้อยู่ในป่ามัน ปลาไหลอยู่ในป่าบัดเด คุณลุงคุณลุงอยู่พี่น้อง ไปเที่ยวบ้างครับ <coughs> เอาล้างนี่ก่อน ล้างนี่อยู่ลุ่มพี่น้อง โอ้คือสั้น ที่ไทยเดี๋ยวบนนุ่มอู้ สั้นที่พี่น้อง น้ำกันไร โอ้มันมันเลยเด้อปูเด้อ โอ้ มีซีรี มีซีบีพี่น้องลังเนี่ยโอ้คือสั้นฮะ อึ๊บ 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 เออ เอามีพี่อีกลังนึงพี่น้อง อู้ เสร็จละเสร็จไปเสร็จ อึ๊บตาใหญ่ครับลัง ก็สิมีบ่พี่น้อง ผมไม่ได้ไปใส่ส่วนนั้นเว้ยส่วนนั้นก็มีปลาอยู่ ใส่ไปส่วนทั้งนี้ส่วนเดียว อึ๊บ ถึงไหน โอ้ น้ำก็ฟง ที <laughs> โอ้ สี่หลัง เดี๋ยวมาหลังเดียวพี่น้อง ไป อะไรอยู่ในป่า อะไรอยู่ในป่าสวนทั้งพี่ครับพี่น้อง เอ้า พ่อกันที่รถ สี่หลังเดี๋ยวมาหลังหนึ่งพี่น้อง เขาอยู่หลังเดียว สิตัวใหญ่อยู่หรอครับ โอ้ ปลาไหลตุบ ใหญ่ด้วยพี่น้อง อือขอทายอยู่ครับ สีใหญ่เติบอยู่พี่น้อง คุณนะ โอ้ เดี๋ยวครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง โอ้เซียน เซียนเตียครับผมนอนหน้า นี่ครับ
อ่าที่ซ้ำร่องเลย
เส นี่เส
โอ้ยกระมังนี่แหละครับ
อ่าที่ซ้ำ
ปลากระได
ไปหาหลัง้
โอ
ครับใส่เบ็ดที่เพื่อนเสี้ยนเดียว
เบ็ดสิบห้าหลัง
ปลาผ่านเอกพี่น้อง <laughs> ปลาดุก
ใส่สิบห้าหลังหนึ่ง
ปลาดุกวะเนี่ย
ปลาดุกปลาคอ
โอ้ เงี้ยหัวกันวะเนี่ย
แมน
ที่เด็ดนี่พี่น้องเงี้ยหัวครับ
ใส่สิบห้าหลังหนึ่งเนาะ
โอ้ขอท่าขอท่า เลาะได้ก่อน โอ้
หน้ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เอาให้ยำบางร้านเท่ากันพี่น้อง บรรยากาศเนี่ยมื้อเช้า
มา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 
อุ้ย
ไปเบิ่งลูกบางลั่น
<laughs>
ถึงบ่เนี่ย
โอ้ยถือว่าแล้ว
บ่ได้ต้องเด้อครับบางลั่นเพิ่นครับ เอาไปอย่างใดก็อยู่คือเก่าเด้อครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
มามามาหลังเรียก
โอ้ มีปลาไหลบ่เนาะ
นี่ขาคน
มันมีปลาไหลบ่เลี้ยวนี่
นี่
อ๋อ
ผู้ไหวมัน ไอ้เนี่ยเชี่ยวหมออยู่โซ่
โอ้มันเอาอีกแล้ว บ่มีบ่มีบ่มี อืมขาดแล้วพี่น้อง
เจ้าไม่ใช่ลำเดียว
สองหลังนั่งคุณ แป๊ว เอาอีกหลังนึงพี่น้องอีกหลังคุณ
มามา
โอ้ปลาไหลบ่มี นี่อยู่ใส่บนนี้มันไปมันไปทั่วนะ เอาเบิ่งอีกหลังนึงพี่น้อง
เมื่อเมื่อเมื่อวัน
ฮะ
เมื่อ
อันไหน
อะไร บอก
บ่
ขึ้นบ้านเมื่อ
อึ๊บ พี่น้อง หลังนี้รูปบัตรนะ โอ้ อืมคือบ่พี่น้อง
มึงไปต้องกูด้วย
โอ้ปลาไหลบ่มี มันออกไปใส่บุญ อ๋อบ่ได้ดอกพี่น้อง
เยอะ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 
เจ็บเปียกเดียว ใจยังไงอยู่
เงาเนี่ยบ่
ฮะ
เงาเนี่ย
นี่
ว่าผมเขียนหมู
โอเคดิโมนะบ่มีบ่ได้ใส่
เยอะอยู่ เอาเอามือฟัง กูเอาอะไรมือหนาเอามือเลี้ยงเอาแล้วมึงใส่เอาเลย
เดี๋ยวเบิ่งกัน ไปครับพี่น้อง อีกเง่าไก่ครับอีกเง่าไก่เศร้าหลังครับ โอ้เสียนมันไปใส่เบ็ดเมื่อคืน เสียนเปียก พี่น้อง เบ็ดที่หาหลังมาสั่น เขาท่าอยู่ บ่ได้ไปน้ำหมู่บ้านค่ายากครับ ค่ายากอยู่บ้านพี่น้อง ไปครับ ไปเป็นอีกบังหนึ่งพี่น้อง ท่านี้ใช้ไว้บังอันบังว่าซั่นใช้ไว้บังเดียวครับ บังเนี่ย บังนี้ ว่าไงครับพี่น้อง ใช้ไว้หลังเดียวพี่น้องซ้าเนี่ย อุ๊บ นี่วะพี่น้อง โอ้ มันเสียงปลาไหลวะอ๋อแม่นอีหลีพี่น้อง ปลาไหลหน่อยหรอวะนี่ <laughs> ไหลหน่อยครับผมไป พี่น้อง รถเหรอครับ ไหลหน่อยซะดอกพี่น้องผมว่า <laughs> คุณลุงคุณลุงอยู่เนี่ย เอา ด่างเขียวห่างมากครับพี่น้องมือ สวด ลูกแหมันครับผมพี่น้อง ไปใส่บนน้อพ่อแม่มัน จงไปจะลูกมันนี่บ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ก็เท่าๆนี่แหละ ข้าวต้มแซ่บๆนี่แหละพี่น้อง ต้มยำดูกเลยครับ ไปครับ ครับพี่น้องไม้ขางทางอยู่ดิ สามแยกนี่ ใส่ประจำครับผมพี่น้อง เออเอามาดุนมายำใส่ไปสองหลังหมองนี่หลังหนึ่งสวนทั้งพุ่นหลังหนึ่งครับ เอามาดุนมายำกันพี่น้อง มีตัวปะ ได้ไปแล้วด้วยครับตัวหนึ่งหมองนี่ มายำอีก มาซ้ำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มิตรซีรี ปานผู้จีฟังธรรมพี่น้อง เอ้ย เอา บ่เป็นหยังครับ ยังเหลืออีกหลายบังอยู่ น้อง เอาไปกันครับ ส่วนน้องพุ่นหลังหนึ่ง ส่วนห้องนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ฝ่าบืนแต๊ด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 อยู่ โอ้ มันเด้อปูเด้อบ่ได้หลังหนึ่งก็ขวาได้หลังหนึ่งจะไป โอ้ เป็นปลาไหลเห็นยังมัน ปลาไหลขี้ตุ่มครับ ขี้ตุ่มบ่นี่พี่น้อง ที่บนปลาไหลดอกคิดว่า หลังคุลงคุลงสิ มันบุบบับบุบบับนะพี่น้อง ขี้ตมอีหลีเอ้า บ่เป็นหยัง ครับ ทำไม้เก่ามึง ทำไม้เก่าได้พี่น้อง มันสิเหลือโตบ่ เอ้า โอ้ตะกะแตน ตะกะแตนคืออะไรนะพี่น้องตะกะแตนข้อค่ำหอมดิ คุณนะครับคุณนะ โอ้บินยังไงนี่นี่พี่น้องนี่ผมเจอเบิ่งโตมัน นี่นี่นี่โอ้หลายอยู่ดิครับ โอ้ มามาไต่สมองหมูเลี้ยง นะครับพี่น้อง กินสวนหน้าสวนหลังนี่ครับ เอาเบื้องหลังนี่กันพี่น้อง ตะกะแตนหลักนี่แต่ บ่มีครับผม นี่อีกหลังนึงครับผมพี่น้อง หกเดี๋ยวยังไง เสเส มากับเขาได้บ่เนี่ย ไปเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง อึ๊บโอ้ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ กล้องสิเป็นสีสั้นๆเด้อ โอ้มันหกเลย ตั้งกล้องไม่หมองตั้งนะครับมันสั้น โอ้เบิดเบิดเบิดพี่น้อง ปลาไหลเบิดครับ ปลาไหลเบิดครับพี่น้อง ไปครับไปครับพ่อกันท้องหนาพุ่นละ มาครับมายังหกเลย มาครับพี่น้อง สองหลังครับมานี่ ครับ เดี๋ยวไปยามข้างในมาก่อนพี่น้อง ข้างในอีกหลังหนึ่ง ดักไว้ข้างนอกน้ำเทือมันออกปลาไหลออกข้างนอกพี่น้อง โอ้ให้มันได้เด้อปูเด้อ ก็มันลายหลังมาดิพี่น้อง เนี่ยมันมีอยู่ มันไก่ทางคือว่า คนใจหลายครับ เอ้ามันเป็นยังพี่น้อง ยังไม่ได้เครื่องทางหรอ อะไรสองตัว เอาเบื้องหลังนี้ดูบ่เนี่ย จริงเด้ <coughs> เรียกว่าปลาไหลอยู่ข้างนอกด้วยผมเงินหลด ว่ามีอีหลี <coughs> ว่ามีอีหลีพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง ที่นี่ ปลายหลังเติบครับ หกเจ็ดหลังแล้วครับอยู่นี่ มาลุ้นมายามมาชมพี่น้องน้ำกัน สิมันบ่ ซานี่โอ้น้ำเลิกแห้งพี่น้อง ใส่ลงไปจนจำบังเลย เพราะว่าซานี่เป็นแต่มีอยู่ แต่ว่าเจ้าของหน้ามันก็ใส่กันนะครับ <laughs> เอา พี่น้องมาลุ้น หลังนี้ก่อน สั้นแห้งเลยนี่พี่น้อง ใส่แบบ สั้นๆเลยครับเอ้บังนะ นั่นนั่นตกบวกแล้ว ไรซินี่บ่หันละพี่น้องเนี่ย ขึ้นมากระเบาเวงเวงครับ เบาเบิ่มเบิ่มยกขึ้นมา ไม่ไร อ๋อ นี่ยังระบาดนี้พี่น้อง โอ้ยปลารดกับเขาบัดนี้ โอ้สมมติมันดังกุลุงกุลุกกุลุกกุลุกคือสิคือปลาไหลกับบ่คือ ปลารดพี่น้อง สร้างว่ะ อ๋อมันดังก็เล็กก็เล็กยังไง โอ้ยปลารด อ๋อมึงครับ ขาห้องนี้ดูพี่น้อง ได้ใส่จังสิล่ะ จะสิใส่จังได้ มันอันสั้นไรแท่งลงไปเพิ่นจำรีบครับพี่น้อง มันปลดดีกว่า มันก็เป็น ที่ดังเหีย เนี่ย ปลาไหลปลาไหลพี่น้องปลาไหล <laughs> โอ้ มันมาแล้วครับมันมาแล้ว บางหนึ่งปลาลดบางหนึ่งปลาไหล เอ้า แล้วนี่อีกบางหนึ่ง แล้วขามฝากทั้งคุณครับพี่น้อง ปึ๊บ ยังไง โอ้ นี่คือมาเป็นสีดินดินเอ้า เอ้ามีอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้เอาเสียบไปนี่ก่อน เสียบไปนี่ก่อนเสียบไปนี่ก่อน พี่สนน้องพี่พี่น้องมาเนี่ย โอ้ ประมาณช่วงสุดท้ายนี่บ่พี่น้อง โอ้บรรยากาศ อีสานมันเท่ากับอังกฤษแล้วครับ อยู่ตรงไหนตรงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแหละครับ อยู่อีสานบ่อื่นแนวกินอีหลี เป็นความเขาเจ้าว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ขี้ข้านก็บ่อึดแนวกินคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง บังอยู่ แล้วจะกินมากวนฉีกกระเดือนวังมันอัน น้ำลงๆมีลูกมันนี่นะ อีหยังหลังกุลุงกุลุงเอาเอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เลี่ยนหลังแล้วนี่พี่น้อง เลี่ยนหลังแล้วดิครับ มีส่วนห้องอีกหลังนึงพี่น้อง นี่ครับนี่ครับยังไงนี่ เดี๋ยวที่นี่กัน นี่ครับใบหมองน้ำเน่านี่หลังนึง เผื่อมันบืนขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ คือส่งดังๆพี่น้องดังอย่างเนาะ ดังอย่างไร ดังเงืองดังอะไรเนาะบัดนี้เดี๋ยวเที่ยวกันครับ เที่ยวข้างบกเดี๋ยวเที่ยวแต่บรถครับพี่น้อง โอ้เงียเงียดังเงียพี่น้อง เอายกอีกสองหลัง สายอีกสองหลังพี่น้อง โอ้เฉียดกบไหลตัวละ เอาอีกสองหลังพี่น้อง โอ้ มันทำไทยแล้วบ่ โอ้หมดกัดเอวเด้อพี่น้องโอ้เดี๋ยวมัน โอ้ บ่มีพี่น้องบ่มีบ่มี บ่มีครับบ่มี ฟังพี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ยังมีบ่ โอ้ เอา เสียงเงียบบ่ เสียงเงียเสียงป่าเดี๋ยวดู เสียงเงียบพี่น้อง เอาไปนะครับ เหลืออีกสองหลังอยู่ฟังทั้งหมดละ อีกคนละไม้ครับ ไปพี่น้องไปที่รถพุ่นละครับ โอ้ โอ้ มาเข้าช่วงหลังๆเนี่ยพ่อ ยามไปวงหนึ่ง เจ็ดหลังพี่น้อง เจ็ดหลังเข้าซี่ครับ เอาสามมาไป <laughs> ปลดจะเป็นนับมันเถอะ เอา บุญมาส้มกันพี่น้องหลังนี้ก่อนหลังนี้มา โอ้ ตัวไข่อยู่พี่น้อง หลังนี้ นั่น อุ้ย เละ เขาทาอยู่พี่น้อง อู้ เจ้าอยู่ นี่ปลาลดเด้อพี่น้อง ปลาลดตัวนึง ออกมาอย่างนั้นตัวนี้ก็ได้ เข้าไปเข้าไป อึ๊บ ปลาลดนี่นะ ถ้ามีเหยื่อดีๆ เพราะว่าได้ ปลาลดใส่ปลาลดนี่ผมว่าขอทายดีพี่น้อง เพราะนั้นเขาไป อยู่ในซอกอยู่ในหลืบ อู้ ดีเงี้ยดีๆผมว่า นี่ครับพี่น้อง เหลือสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายอยู่ปากข้างบุญพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้องสองหลังสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุดของเรา ที่ป้ายางครับ นี่ซานี่พี่น้อง ตอนนี้ใช้แต่สนห้องนี้ครับ สนห้องคุณไปผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมใช้แล้วเมื่อนั้นบ่เข้าครับสองหลัง แล้วมาเปลี่ยนมาสนห้องพี่ครับ สาสั้นนี่พี่น้อง โอ้ยเบาแรงๆ หลังแรกเข้าเบาแรงๆยกขึ้นมาหอดแต่บ่มีน้ำบ่มีหยังเลย <laughs> เอ๋อเบื้องหลังที่สองพี่น้อง หลังสุดท้ายของเรา จะเป็นยังไง เด้อพี่น้อง เป็นมิดมิดเป็นมิดมิดเมียง บ่มีหรอกพี่น้อง เอ้า โอ้ อะไรบ่มีเลยซานพี่น้อง ไปครับ สรุปผลงานอยู่รถนั่นแหละครับ โอ้สรุปผลงานการแสดงห้องครับมือนี้พี่น้อง อะไร หนึ่งสองเจ็ดตัวเดี๋ยวผมขอนับกันพี่น้อง สี่ห้าหก อะไรประมาณห้าหกตัวนี่แหละพี่น้อง <laughs> มือนี้กับบังลั่งบังลั่นอะไร เท่าสองบังเนาะพี่น้อง ได้มาหกตัวโอ้ ก็ถามว่าได้บ่ได้อยู่ครับผมแต่ว่าถามว่าได้หลายบ่ ได้พออยู่พออยากนี่แหล้วครับพี่น้อง เหลืออยากก็ขายจังซี่นะครับมาใส่แต่ละเทื่อ เหลือกินก็ขายให้พี่ให้น้องนำเด้อครับผม ผมขายโลละร้อยแปดสิบครับพี่น้อง สำหรับปลาไหล เอ้า เอ้านี่แหละครับผมพี่น้อง สำหรับผลงานมือนี่ ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องผัดเผ็ดก็โอ้ เป็นผัดเผ็ดนี่ก็หลายมืออยู่ครับผมผัดมือละสองตัวอย่างนี้ก็ผัดมือละตัวต้มเด้อพี่น้อง ต้มมือละตัวแบบนี้ ถ้ามันหน่อยถ้ามันหลายก็พอได้ขายอยู่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับผม สำหรับพี่น้องที่ติดตามลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ให้กำลังใจตลอดนะพี่น้องเนาะ พยายามลงคลิปอยู่นะครับผมพี่น้องก็ หยุดงานหมดแล้วจังสิได้ลงนะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ผมขอไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับผม นี่ครับไปห้อง เดี๋ยวครับ